สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะแวะมารีวิวเป็นยาสีฟันนะครับ แบรนด์ที่ชื่อว่า Pearlie White นะครับ เวลาที่พูดถึงชื่อ Pearlie White เนี่ย ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่ายังไม่ค่อยคุ้นหูสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นยาสีฟันที่อยู่ในระดับกลุ่มพรีเมียมนะครับ เป็นระดับบนมากๆนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเนี่ยเดินไปถามคนที่มาจากประเทศสิงคโปร์ ผมเชื่อว่าทุกคนที่เป็นคนสิงคโปร์เนี่ยจะรู้จักยาสีฟันยี่ห้อ Pearlie White เนี่ยเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าเขาถือว่าเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งในเรื่องของสุขภาพช่องปากนะครับ ที่มียาสีฟันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันแบบเด็กนะครับ เป็นแบบสูตรธรรมชาติ เป็นสูตรแบบ White Advance เป็นสูตรแบบป้องกันคนที่มีปัญหาเรื่องเหงือกนะครับ หรือว่าเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องของ Whitening ก็คืออยากจะให้ฟันเนี่ยมีสุขภาพดี แล้วก็มีเนื้อฟันที่เป็นสีขาว คนสิงคโปร์เนี่ยก็จะรู้จัก Pearlie White เป็นอย่างดี ซึ่งในปัจจุบันนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับก็มีบริษัท Well Intertrade นะครับซึ่งถือว่าเป็นบริษัทที่เป็นผู้นำเข้าแบรนด์ Pearlie White เนี่ยจากประเทศสิงคโปร์เนี่ยอย่างเป็นทางการนะครับถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็สินค้าทุกชิ้นที่มีการวางจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยมีการขออย.นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเดินเข้าไปดูใน Gourmet Market ใน Villa Market นะครับหรือว่าในเว็บไซต์ของเขา ซึ่งเขาขาย direct โดยตรงเลยในเว็บไซต์ well intertrade dot co dot th นะครับหรือว่าจะเป็นใน Shopee ใน Lazada หรือว่าเป็น Line at at Pearlie White นะครับซึ่ง detail ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดเอาไว้ใน description หรือว่าคำอธิบายทางด้านล่างนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าประทับใจในเรื่องของคุณภาพของยาสีฟันนะครับหลังจากที่ผมเนี่ยมีโอกาสทดลองใช้นะครับตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ติดอยู่ใน top list ในกลุ่มที่ผมเคยรีวิวพวกสกินแคร์นะครับแล้วก็ใส่ยาสีฟันตัวนี้ไป ต้องบอกว่ายาสีฟันเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมว่ามนุษย์ทุกคนใช้ทุกวันเป็นของที่มีความจำเป็น ผมเองผมก็ใช้มาหลากหลายยี่ห้อนะครับแล้วก็เคยมีแบรนด์ต่างๆก็ส่งยาสีฟันเนี่ยมาให้รีวิว ผมว่าทุกยี่ห้อเนี่ยเขาก็จะมีจุดดีจุดด้อยจุดเด่นนะครับเป็นแบบฉบับของตัวเอง ถ้าให้พูดถึงตัว Pearlie White นะครับตัวรุ่นที่ผมใช้เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็น Hero Product ของเขานะครับก็คือเป็น Blanc Perfect นะครับตัวนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าจะทำให้ผิวฟันของเราเนี่ยขาวมากขึ้น ห้า เท่านะครับแล้วก็มีฟลูออไรด์ก็คือมีตามมาตรฐานที่ยาสีฟันคุณภาพจะมีนะครับแต่สิ่งที่พิเศษก็คือเขาจะมีลักษณะคือคล้ายๆกับผงมุกนะครับที่จะใช้ในการแบบเคลือบฟัน เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราใช้ไปครั้งแรกในช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยจะรู้สึกว่าฟันเนี่ยมีความสะอาด มีความวิ้งมีแล้วก็มีความรู้สึกว่าเหมือนกับมีอะไรมาเคลือบฟันทำให้เราฟันของเราเนี่ยดูมีสุขภาพดีนะครับแต่พอใช้ไปนานๆสักพักหนึ่งเราก็จะมีความรู้สึกที่ชินนะครับแต่ก็มีความรู้สึกที่ชอบตัวนี้มาก ผมเนี่ยตั้งแต่วันที่ได้รับสินค้าจนถึงวันนี้นะครับผมใช้เนี่ยพยายามใช้แบบทุกวันนะเช้าเย็นเช้าเย็นหรือว่าช่วงระหว่างวันเนี่ยนะครับก็หมดไปแค่นี้เท่านั้นเองนะครับหลอดหนึ่งอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสิบ บาทนะครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปของแบรนด์เลย แล้วก็เป็นตัวที่ยอดขายดีเป็นอันดับหนึ่งของแบรนด์นะครับ ทั้งในสิงคโปร์แล้วก็ทั้งในประเทศไทยนะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ ตัวนี้เป็น Blanc Perfect เป็น Hero Product ของเขา สามร้อยสิบ บาทนะครับ ซึ่งจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวสูตร Advanced Whitening แบบนี้นะครับ นี่ก็คือปริมาณเนี่ยอาจจะดูแบบหลอดเนี่ยอาจจะยาวกว่านะครับ ก็พยายามใช้ควบคู่กันนะครับ ก็ดีทั้งคู่นะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมชอบตัวที่เป็น Blanc Perfect เนี่ยมากกว่านะครับ ในเรื่องของ feeling ความรู้สึกหลังการใช้งานนะครับ ต้องเล่าก่อนว่า Pearlie White เนี่ยเขาจะมีการแบ่งกลุ่มสินค้านะครับออกเป็นกลุ่มต่างๆ ก็คือเริ่มตั้งแต่กลุ่มที่เป็นแบบเขาเรียกว่า whitening นะครับ ก็คือเป็นยาสีฟันที่แบบมีฟลูออไรด์นะครับ แล้วก็ทำให้ฟันของเราเนี่ยขาวมากยิ่งขึ้น กลุ่มที่เกี่ยวกับเรื่องของ sensitive นะครับ ก็คือเป็นพวกที่เป็นแบบว่า มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพช่องปากเรื่องเหงือกนะครับ อะไรประมาณนี้ก็จะมีกลุ่มนี้ แล้วก็จะมีกลุ่มที่เป็นยาสีฟันที่เป็นแบบ natural นะครับ นี่ตัวนี้ ซึ่งเหล่านี้ผมกำลังทยอยใช้นะ แล้วก็จะแวะมารีวิวให้เพื่อนๆเนี่ยได้ฟังเรื่อยๆว่าใช้แล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างนะครับ แล้วอีกหนึ่งตัวที่ฮิตมากนะครับของแบรนด์เขาก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องของยาสีฟันของเด็กนะครับ นี่เขาก็มีครบวงจรนะครับ รวมไปถึงพวก mouth spray ต่างๆนะครับ แล้วก็ mouth spray เนี่ยดีมากนะครับ บอกได้เลยว่าลองใช้แล้วเอาอยู่ แล้วก็พวกไหมขัดฟันแบบนี้ อันนี้ก็ดีมากนะครับ ซึ่งผมใช้อยู่ ตัวที่ผมใช้ไหมขัดฟันอยู่นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ ก็คือจะเป็นไหมขัดฟันที่ใช้แล้วมีความรู้สึกว่าไม่บาด ไม่บาดแบบ เกี่ยวกับเรื่องของภายในช่องปากนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ มีความเหนียวทนทานนะครับ เดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับ ให้ดู texture นะครับ นี่ ก็คือเป็นไหมขัดฟันที่แบบโอเคมากๆนะครับ แล้วก็ใช้ดีมากๆตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ Floss Care นะครับ เป็นสูตรนี้ที่ผมใช้อยู่ณตอนนี้นะครับ พวกแปรงสีฟันนะครับ ใครที่เป็นแบบติดแบบจัดฟันต่างๆเงี้ยนะครับ เขาก็จะมีอุปกรณ์ที่แบบว่า professional มากนะครับ นี่ เดี๋ยวลองแปะเว็บไซต์เพื่อนๆเนี่ยลองไปดูนะครับ เผื่อว่าจะเป็นทางเลือกให้กับคนที่มีความรู้สึกว่าเอออยากจะลองหาแบรนด์ใหม่ๆ ที่เป็นแบรนด์ที่แบบคุณภาพมากๆนะครับ นี่ส่วนตัวที่ผมชอบเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัว Blanc Perfect จะเล่าถึงประสบการณ์จากการใช้มาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ทุกวันเนี่ยที่ตื่นมาแปรงฟันด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็มีความรู้สึกว่าหนึ่งเลยสิ่งที่ชอบนะครับก็คือเขาเนี่ยจะมีส่วนผสมคือคล้ายๆกับเป็นมิ้นท์เพียงแต่ว่ามิ้นท์ของเขาเนี่ยจะไม่ได้มีกลิ่นฉุน ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่แปรงฟันยาสีฟันบางยี่ห้อครับเวลาที่เราแปรงเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเพื่อนๆจะมีความรู้สึกว่ากลิ่นเขาเนี่ยจะหึ่งมากก็คือรู้เลยว่าเราเนี่ยเพิ่งไปแปรงฟันมาอย่างแน่นอน แต่ว่าของตัว Pearlie White ตัวนี้เนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเขามีมิ้นท์ทำให้ลมหายใจของเราเนี่ยหอมสดชื่น แต่กลิ่นเนี่ยคือไม่ได้หึ่งแล้วก็ไม่ได้เผ็ดจนเกินไปนะครับคือไม่ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเผ็ดร้อน หรือว่าแบบแสบลิ้นหรือว่า แสบริมฝีปากนะครับแล้วก็คิดว่าเป็น taste หรือเป็นรสชาติที่กำลังดีนะครับอันนี้คืออันแรก อันที่สองก็คือเขามีฟลูออไรด์ซึ่งช่วยในเรื่องของการปกป้องฟันผุนะครับแล้วก็ทำให้ฟันของเราเนี่ยมีความแข็งแรงซึ่งอันนี้ก็เป็น standard ของยาสีฟันอยู่แล้วนะครับที่สำคัญตัวนี้เนี่ยเขาจะมีว่านหางจระเข้นะครับที่จะช่วยบรรเทาในเรื่องของเหงือกแล้วก็ความบอบบางที่เกิดขึ้นเวลาที่เราเนี่ยกำลังแปรงฟันมีวิตามิน อี นะครับมีดอกคาโมไมล์ที่จะช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะครับที่สำคัญเลยผมว่าไม้ตายของเขาก็คือจะมีผงไข่มุกนะครับแล้วก็กลูโคมานันซึ่งจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถทำความสะอาดซอกฟันเนี่ยได้ล้ำลึกแล้วก็ช่วยขจัดคราบฟันเนี่ยได้อย่างดีเยี่ยมนะครับแล้วก็ในตัวนี้ก็จะไม่มีพวกสารแบบพาราเบนหรือว่าส่วนผสมของ เอส แอล เอส นะครับหรือว่าสารต่างๆที่ไม่ดีอย่างเงี้ยก็จะไม่มีในตัวนี้เลยเดี๋ยวจะให้ดู detail แล้วก็รายละเอียดนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาได้นะครับแล้วก็ทุกหลอดเนี่ยก็จะเขียนว่าเป็น made in Singapore นะครับ นี่ดีมากนะครับแล้วก็ทุกครั้งเวลาที่เราเปิด Product ออกมาแล้วนะครับเราก็ควรที่จะใช้ Product เนี่ยให้หมดภายในหกเดือนเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์นะครับใครที่เป็นสายสกินแคร์เนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าเวลาที่เราเปิดมาเป็นที่เรียบร้อยเลยเนี่ยควรจะใช้หมดตามเดือนที่เขาบอกนะครับอันนี้ก็คือหกเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมก็ใช้คู่กันอยู่สองอันนะครับก็คือลอง test ดูว่าเป็นยังไงที่ยังไม่ได้เปิดใช้เนี่ยเพราะว่าผมอยากจะลองใช้เนี่ยให้หมดดูก่อนนะครับหรือว่าใกล้ๆหมดแล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็นตัวอื่นแล้วก็คิดว่าตลอดทั้งปีนี้และปีหน้าเนี่ยผมเองผมก็คงใช้ Pearlie White เนี่ยทุกวันนะครับแล้วก็อยากจะแวะมาทำคอนเทนต์แบบเล่าสู่กันฟังแบบเรียลๆนะครับของการแชร์ประสบการณ์ของผู้ใช้งานจริงนะครับเพราะว่ายาสีฟันเนี่ยเป็นอะไรที่เรียกว่าต้องใช้ทุกวันนะครับแล้วก็อยากจะแวะมานำเสนออีกสักหนึ่งแบรนด์ที่ผมว่ายังไม่ไม่ค่อยมีใครทำคอนเทนต์หรือว่าทำรีวิวแบบจริงจังนะครับว่าเออตอนนี้เนี่ยถ้าจะซื้อ Pearlie White สินค้าตัวแรกที่จะเข้าไปอยู่ในใจของลูกค้าเนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้นะครับสามร้อยสิบ บาทนะครับก็เลยอยากจะแวะมาแนะนำตัวนี้ก่อนนะครับก็มีความรู้สึกว่าสินค้าน่าสนใจทุกๆตัวแล้วก็คิดว่าที่มีอยู่ทั้งหมดตรงนี้ผมว่าสักประมาณแบบปีสองปีนะครับก็คงแทบจะไม่ต้องเปลี่ยนยี่ห้อเลยนะครับแล้วก็ชอบมากครับเวลาที่มีโอกาสได้รีวิวเป็นพวกยาสีฟันแล้วก็เป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆแบบนี้เพราะว่ามันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราจริงๆนะครับแล้วก็ยังไงเดี๋ยวพอใช้ตัวนี้สักครึ่งหนึ่งนะครับผมจะลองเปลี่ยนเป็นตัวอื่นๆแล้วก็จะแวะมาทำคอนเทนต์เนี่ยอัปเดตนะครับส่วนใครที่สนใจอยากจะ ใช้ยาสีฟันของ Pearlie White นะครับก็ลองเข้าไปในเว็บไซต์ well intertrade dot co dot th นะครับหรือว่าแอดไลน์ไปได้ที่ เอ่อ Line แอดนะครับ Pearlie White นะครับเดี๋ยวผมจะลง detail แล้วก็รายละเอียดทั้งหมดนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วถ้าเกิดใครสั่งซื้อผ่าน Line แอดอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าแบบว่าบอกว่ามาจาก MARTINPHU เนี่ย คือเขาอาจจะไม่ได้มีส่วนลดให้หรืออะไรผมก็ไม่ทราบนะ แต่ผมเองผมก็อยากจะอยากจะ return ให้กับแบรนด์นะครับ เพราะแบรนด์เองเนี่ยเขาก็ส่งสินค้าหรือว่า Product เนี่ยมาให้ได้มีโอกาสทดลองใช้ และที่สำคัญนะครับ คุณโรบินซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทหรือว่าเป็นผู้ที่นำเข้าสินค้าของ Pearlie White เนี่ยก็เป็น Subscriber ในช่องของ MARTINPHU อย่างแท้จริงนะครับ คือเป็นคนที่ติดตามคอนเทนต์ในช่องจริงๆ แล้วคลิปนี้ที่ผมรีวิวเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้รับสตังค์หรือค่าจ้างใดๆในการรีวิวนะครับ ก็คือเขาส่งสินค้ามาให้ผมได้ทดลองใช้ ผมใช้แล้วผมก็มีความรู้สึกว่าใช้แล้วชอบใช้แล้วดี ก็เลยเอามาบอกต่อกับเพื่อนๆในช่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังเป็นประสบการณ์การใช้งานจริงๆ จากคนที่ใช้ยาสีฟันของเขาจริงๆนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยผมเองผมก็ใช้ทุกวันนะครับ แล้วก็เคยทำรีวิวแทรกไปในหมวดของสกินแคร์นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยก็อยากจะให้คนไทยได้มีโอกาสรู้จักกับแบรนด์ Pearlie White มากยิ่งขึ้นนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็แบบสั้นๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรจริงๆ ก็สามารถที่จะพิมพ์เอาไว้ทางด้านล่างได้นะครับ ผมสามารถที่จะไปสอบถามคุณโรบินส์นะครับว่าเอออยากให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม แล้วก็จริงๆเนี่ยอยากจะแวะกลับมาทำรีวิวสินค้าในซีรีส์อื่นๆของ Pearlie White เจาะลึกมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคหรือว่าคนที่รักสุขภาพช่องปากนะครับ วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อนครับ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ